สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องโอ้สวนมักสลีเพิ่นพี่น้อง มันอันนั้นได้นี่ มันแตกแล้วพี่น้อง มันแตกขึ้นแล้วพี่น้อง แตกเป็นเบี้ยแล้วพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาดูนี่ แตกขึ้นแล้วเด้นี่ บ่เฮิงบ่เยิงได้นี่พี่น้องบ่เฮิงบ่เยิงก็สูงแล้วนี่ ใจก็เขียวกุ้มขึ้นแล้วนี่นี่ นี่นี่ มาอีกอีกจักทิศหนึ่งพี่น้องอีกจักทิศหนึ่งเป็นถ่วมขั้นนี่พี่น้องเอ้ย เริ่มแล้ว เพิ่นมาเฮ็ดอยู่หน้าตัวเองแบบสิก็ดีได้พี่น้องดีได้ติเราจังสิได้เฮ็ดอิหยังของเรากอกๆแกกๆเนาะเวียกงานเราก็หลายเราสิเฮ็ดหัวเฮ็ดเถียงเฮ็ดอิหยังเรา ก็ปล่อยให้เรา เฮ็ดอยู่ไร่อยู่สวนเรา เพราะว่าปีนี้เราก็บ่ค่อยสิได้ไปขุบไปครัวนำเลาปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเบาใจก็เวียกหลายเนาะพี่น้องปีนี้ มันสิ มันก็อาจสิบ่ทั่วถึงคือปีกายพี่น้องเอ้ยเรามาปลูกอยู่นาลาว ในมักสลีเราก็ซื้อมาให้เพิ่นซะก่อนแต่ว่าลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นสิใช้นำหลังได้ยินว่าพี่น้องเอ้ย ลูกสาวเพิ่นอยู่หนองคายหั้นแหละพี่น้องน้องสาวอยู่หนองคาย นี่เด้พี่น้อง เป็นจอแหละเราก็ซื้อให้เพิ่นในมักสลีนี่พอดีเบิดพันหนึ่งพี่น้องเอ้ยตีเป็นเงินบาทก็ได้ ก็ยังดีมันพอ เอา <laughs> พี่น้อง เรามาเฮ็ดอยู่ไร่อยู่สวนเราแบบนี้ก็ จมให้มันใหญ่ ก็ดีอีกแบบพี่น้อง มาเบิ่งผักอีสีก่อนนี่พี่น้อง ที่นี่มีลูกสาวเพิ่นออกทุนให้ก็ดีได้พี่น้องเราก็โอ้ผักบุ้งผักหยังมันเกิด มันก็จั่งสิแบบว่า เราก็สิบ่ได้แบบว่าส่งทุนคืนหั้นนะพี่น้องก็สิบ่ได้แทนทุนแทนหยังกันหั้นนะเนาะพี่น้อง แล้วก็ ทุนเราก็ได้กำไรก็ได้มันก็สิได้หลายแหน่ปีนี้ คือปีกายเราผัดบ่จักทุนบ่จักอิหยังเนาะ ก็ถือว่าส่ำนั้นก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เพราะเราหักทุนหักหยังออกอันนี้ก็ ลูกสาวเพิ่น support เพิ่นพี่น้องปีนี้ก็ดี ก็ดีพี่น้องดีใจนำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยที่มี ลูกสาวมา support มาเป็นทุนให้เนาะเพิ่นก็สิได้ทั้งทุนทั้งกำไรแล้วมันก็สิได้หลายขึ้นกว่านี้พี่น้อง มันก็สิไคกว่าเฮ็ดนำเราพี่น้องคันเฮ็ดนำเราพัดเนาะเราพัดได้หักทุนได้หักหยังหั้นแหละพี่น้องคือว่าหั้นแหละ เฮาก็บ่มีของทุนก็แม่นว่าสิเอาเงินเราไปซื้อเฮาก็ต้องไปใช้หนี้ร้านแม่ยายเขียวคือปีก่อนนี่ก็หึ
ใหญ่แล้วบัดบักกะโพดเป็นพักแล้วมาหลับเมาของพ่อเฒ่าเด้อว่าซั่น
เออ
สิขายผ่านสวนเลยว่าซั่น
เออ
ร้านหลับเมา
เออ โอ้ย
<laughs> จักสิรู้หรือบ่รู้ จักสิได้หรือรู้แล้ว <laughs> ร้านหลับเมาว่าซั่น
เออมัน
มาเติมทุนอีกเลยสิ
ฮะ
เติมทุนอีกเนี่ยยาฉีดนี่นะ
ยาฉีด
ยาฉีดไปแรงมันนี่แหละ
ยาฉีดแมลงแน่ แล้วเราเคยฉีดนะบ่
เกิดบอกมาแล้วมันเตรียมฉีดได้บัดนี้
พู้นแหล้วไปปากซองพู้นแหล้วจั่งสิซื้อจั่งสิใจมันซื้อมาให้
ยาที่ดอนบ่ได้
บ่ ยายมันแม่นแนวติ ดีดอนแม่นแนวติ
หึ
แม่นแนวติ
ยาบักฉีดเข้ากันใส่มันก็ถือบ่
ใช่ไหม
ยาดิ
เขามันฉีดพืชผัก
มันต้องฉีดบ้งต่างหากติ
ยาฉีดเข้านี่อยู่
อืม
มันคือคือคือกันที่ มันฉีดพืชมันฉีด
ของที่นะมันบ่ได้ลืมของง่ายแล้วสมมติเอาของตู้มาใส่
อืม
สิไปใช้ก่อนนะ ไปโชว์อยู่ใช้ มันบ่ทันน่ะมา เพื่อสิแล้ว อีซีกับป๊บเดี๋ยวพ่อแห้งเลยอีซีป๊บมาก่อน
เชิญยังกินแรงนี่
อุ้ยแนวกินเรือมาแต่บ่อนงานศพนั่นแล้ว
เออเอามาแต่ผู้ อืม ก็บ่ได้แต่ไกลแต่ว่าบ่อนอยู่อุดนี่
ก็นั่นน่ะจูดนั่นนี่เนี่ยในบ่อนธาตุนี่
อืมก็บ่ได้ไกลจากอันนี้เจ้าเนาะ ก็บ่ไกลปานใดน่ะไปนี่แต่ว่านี่แต่ว่าไปนี่แต่ว่า
ใช่
ก็บ่อนฮ้อน้อยเนี่ยแต่ว่า
นี่เอาเนาะ
เออเราบ่ได้จูดเฮียงกันบ่ซะ
เดี๋ยวเฮียนกันเสร็จแล้วทั้งแม่กับลูกใกล้กัน
อืม
มันยังเหลือแต่ใต้โพนอย่างเดียว
อืม ป่งบ่แล้วเนาะยาย
เนี่ย
หมากอันนี้เจ้าหั้นแหละ
ตะลี่นะ
เออป่งบ่แล้วอีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่มาเบิ่งนี่แม่นลื่นตาโลดบัดนี้ ขึ้นท่วมคูแล้วอีกจักอาทิตย์หนึ่ง
อันตักน้ำมาโฮดใจบ่ได้ค่ะมันแจบหันเอาอันเอาอันนั้นลงมันแจบไว้
อืม ตักน้ำหดเอาบ่
เออหวดซะก่อน หวดอันยาง
คันเฮาคันเฮาให้ให้มันใหญ่ก่อนจั่งเป่งคันมันพวมส่ำนี้น่ะหดเอา มันใหญ่กว่านี้ให้มันถ่วมมันมาซะก่อนเป็นเบี้ยใหญ่กว่านี้ซะก่อน คักแหล้ว สิงามอยู่ดอก สามสี่ไร่พี่น้องเอ้ย ยายแปก็สิได้หลายเติบอยู่ปีนี้ก็เดะขายไปนำ
ปลูกเบิดได้บักกะโพดแม่บักกะโพด
อืม ละคันเบิดแหละหลายกว่าปีกายนี้
หลายกว่าพี่ชายป่ะ
หลายแล้วเว้ยปีกายนี่อั่นธงอั่นใหญ่แดงบ่ได้ใส่ส่ำนี้ได้มันธงน้อยธงครึ่งหนึ่งของตัวนี้แล้วก็กับอันน่ะ แดงน่ะทบครึ่งนะยายแป
ฮะ
แดงน่ะทบครึ่งของเฮาปีกายนี่หลายกว่าปีกายนี่ พอปีกายนี่นะจ๊ะ
มันคือได้แต่ช่องให้นะ
สิช่องให้หน้าได้ฮอดเทิงพุตะว่า
ช่องให้หน้าหนึ่งไหล ตัวแดงน่ะ ตัวบักสลี่นี่ก็ช่องช่องให้
อ้าวมักสลีแดงเฮาปีกายนี่ก็ได้ครึ่งให้นึงแม่นติ
มันสามผูกพี่แล้วนี่
สามกับทั้งของขาว ทั้งขาว
บอขาวต่างหาก ขาวช่องทง
ขาวสองทงน้อยแต่ว่าแดงน่ะหลายกว่าปีกายนี้ แดงนั่น ปีกายนี่ธงน้อยๆธงใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยหนึ่งธงครึ่งตัวนี้
บัดโตน่ะเด้ โตอันฮักน้ำหลังน่ะเด้ไปให้แม่ตู้น่ะเด้ มันก็เป็นผู้เป็นเท่าไหร่ผู้
อ่ะเฮาซื้อตัวนี้ตัวนี้ธงน้อยให้ซื้อนะหาได้คงไปบ่แม่นติให้ชุเจ้าน้ำลังอันนี้น่ะ
ก็เจ็บซ้ำกันน่ะแล้วแล้ว
ซูซูชิบ่
อืม
ซูชิกันบ่
อืม
ต่างแต่ตัวนี้มันใหญ่กว่าเนาะ
อย่าบอกแล้วว่าพันน่ะนะมัน
พัน
กินคือแป้งอีกูดว่ะ <laughs> จักแล้วจะอีซุยมันไปซื้ออยู่ใช่แหละพระสิจ้า
โอ้ยหาซื้ออยู่อันนั้นผู้อยู่อันอันนั้นมันผู้ อันบ่อนเขาเจ้าอันกสิกรรมโดยเฉพาะมันบ่แม่นพันธุ์แป้ง
จำบ่ให้วันบ่
เออ อันคันพันธุ์อันเนี้ยก็ที่มันแข็งๆอันแหละอันนั้นมันพันธุ์บดให้งัวให้น่ะเขา
ไม่พันกินได้
เออ
พันเฮ็ดหัวอาหาร เอาเนาะ
ปลูกโลดให้ชีมันปลูกเบิดนั่นแหละ สิมาเก็บกินน้ำมันเอาดอก
พักเทียมน้อย
อืม
ให้ช่วยปลูกนะ
มึงอย่าว่ากูนี่ปลูก
บ่จะคิดข้างลงไปช่วยปลูกนะ
กูนี่ปลูกมึงจะมาว่าที
บ่กดนานนะ
อีใต้หนาวมึง ชิปนานกูก็ปลูก
งานดอกของมึง
งามหน่อยได้มึงเห็นแหละ
เห็นแล้ว
เออ
ของมึง
กูใส่ลายเด้กูใส่ช่องสามช่องสามมึงไปใส่หัวเดียวแม่นติ กูไปใส่ลายมันก็งามนะ ขึ้นมาก็ไปกอจุบผุบอยู่
อย่าว่าก่อตี
ฮะ
ว่าหรือว่าก่อต้นวันนั้นน่ะคันยังกันได้เด้
เอ้าก็กอพักเห็นไหมจ๊ะ
ก่อพักกระช้าง หามว่าเด็ดขาดตัวนี้
ให้ว่าอย่างไรให้ว่า
เอา
แต่ว่าเขาว่าป้าไปแล้วนะต้นไปแล้วนะก็ได้อีก
ก็บอก มึงโหยุก็จะบอกให้ว่าก่อนนะ
ก็ไผ่น่ะ
ก่อไผ่กระช้างมาให้เว้า
ไม่ไปว่าอยู่อ่ะ
ก็ยังอีก
ป้าไผ่ไปแล้วนั่น
สะ อืม
น่ากอกระกอซะสั
ก็บงก็ไหลมันน่ะก็แม่นหมดแหละก็อย่ากกหญ้าค่ามันน่ะ
เอ้ากอกระกอ
ก็หญ้านี่น่ะนี่ ก็ไก่น่ะนี่ <laughs> แห้งนักเว้ย โอ้ยจะเป็นแพ้หูข้างเนาะบ่ได้ให้หมู่เว้าหมู่เว้าก็ผักบัวแล้วมันงามแล้ว เจอบักหม่ำก็หำอืมจบเปียบ่แม่ก็ซื้อแม่เพิ่นบ่
เออแม่เว้ย
เออ
ขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวกินไข่อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มันไปนอนพุ่นว่าขึ้น
เออ มันไปคุณไปแล้วมันก็ควงงวนเขามันมันเคยเขาคือกันมันก็ไปเป็นน้ำเคยเขาคือกัน
นั่น อืมเขาเจ้าขางัวจักโตย
ถามว่าตัวนึง
อืม
เขากับเอาลงไปแน่กี่ไปอย่างไปที่ซ่าแต่พอว่าให้มันไปอยู่หายไปอยู่หาน
อยู่กับลูกมั้ง
อืม
ยายแปรสายหิวมาจะวันนี้วันไหนก็หิวเหมือนเดิมแปลว่า
รักมือตัวเอง เอง
ยินบ่ยายแปรถ้าแปรนั่นคนอื่นเนี่ยเขาสิให้ลูกเคยได้ไปหิวน้ำค่ะเจ้าไปหิวเอง
นี่ว่ายายยายกูดเออยายกูดเป็นบ้ายายกูดอะไรยายเจ้าคิดผิดแล้วเจ้าไปหาหาประกันอันเป็ดนะไว้ปีพี่ผู้เจ้าของมันนั่น
พี่นะเฮ้ย
บ่ได้แพงแต่มือมันยังจับขามันมันจะจับขาให้ยังหายมันมือนะตาตีตาล่างหายมันมือ
อืม บอกด้วยว่าตดน่ะ
มันโตติหมา ค่ะ
ว่ามันสิแต่ที่
แต่กินตัวแต่ตัวแต่
นอนนี่
ยัง
เอานี่รถกัน
สมบัติหญ้าเอาให้บ่
กบมันเต้นมานะมัน
สมบัติยาวหายหกโต
อืมเป็ดหกโตว
แต่ใหญ่เบิดจบดีนะวะ
มาเลี้ยงดอสานก่อเอาเบิ่งดูให้มันแผ่ยำๆเบิ่งดูให้มันแผ่แผ่แผ่เบิ่งดูหาให้มันเป็นแผ่ไปผู้สิพาแต่ว่าเป็ดว่าสมบัติใหญ่สิเอาให้หกโตวก็มาเลี้ยงให้มันแผ่ลูกแผ่เต้าให้มันเป็นแผ่ไปผู้เบิ่งดูสิพา
มันบ่
เออสิพาเอากัดสิพาเอากินมันเบิ่งดู
นั่นแหละจังบ่ยังให้จะพากินมัน
เออเป็ดมันแผ่ไว้ได
พิษนี่เขาออกเลย
เป็ดน่ะมันแผ่ไว้เจซีอันเจซีอันถ้าใครอยากกินเป็ดก็มาหน้าเจซีแต่ว่าบาดนี้
เดี๋ยวสิเฮียกัน
เออเจซีเฮียกันพามเป็ด
อ้ายข้า มาได้อะไร
เจ้าเนี่ยค่ะเฮียบ่บ่เฮียเอา
หรือสิเอาอันเจียซีเฮียกันจังซี่บ่เจียได้พังในเจียซีเฮียกันจังซี่บ่
เนี่ยเหรอ
<laughs>
พี่นากับไข่ได้นี่เฮ้ย
เฮ้ย แล้วแต่หมอมเฮ้ย
เฮ้ย
หือ
ไปคอยนี่มันสิว่าพักอยู่บ่
อย่าโทษกับไข่ได้นี่
อืม ไข่หั้นแหละ คันหลายแม่แฮ่งเต็กสิเอ้ย
หาแม่
จักแม่ของมึงน่ะ
หาแม่
ผู้หาแม่โอ้ย มึงสุขายสุกินหาแม่ปั้นแหละ คันออกบัดเดียวโอ้ย <coughs> คันคันมันออกออกคันมันนั่นซ้ำพร้อมกันมันออกบัดเดียวน่ะป้าสิเอ้ยแผ่เลย
บอกใครเอ้ย เหงา
โอ้ยมึงเอาให้มันออกสมมุตินี่มันนั่นซ้ำพร้อมกันมันนั่นได้ลูกไข่พร้อมกันนี่ป้าโถสามเตี่ยวเท่านั้นสิเอ้ย มึงก็มีอาชีพแล้วเลี้ยงเป็ดขาย
แม่นะว่า
อืม
แพงนะ พี่เมื่อนั้นเนี่ย เฮ้ย เอานะ บ่หายกูบ่หายแพงนั่นได้กูแพง
อืม เอากระแพงแล้วเลี้ยงไว้
มันก็น้อยแท้
เลี้ยงไว้ให้มันแผ่มันพื้นสิเอ้ยมึงบ่มีหยังสิเฮ็ดก็ขายเป็ดนั่นแหล้วต่อไปมื้อหน้าก็บ่เห็นบ่เขาขาย
บันบันเจะพ้าของอยากบัน
ได้เงินแท้ๆ
ภายในเจ้าของอยากกับของหมูได้
เขาขายเป็ดได้เงินแท้ๆมึงบ่เห็นติ สองโตก็สี่ร้อยห้าร้อยหรือหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วคันโตใหญ่ผู้ใหญ่ก็ดิ
มันก็ได้ร้ายเด้ๆอ่ะ
เห็นบ่ข้าวกูซื้อว่างอันนี้นะ สามโตก็เกือบพันบาทแหละ เขาติดเป็นกิโลขายนะ
เอ็ดมันเอ็ดมันบ่
เออ อะไรเด้คันได้น้ำหนักมันแห่งกระเต็ก
นัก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 
เลี้ยงไว้โลดบ่แม่นสิมีแต่อยากกินมันมันก็บ่แผ่บ่พันจักเทื่อแล้วเว้ย
เอ๊ะ
ใหญ่มาตัวใดกินใหญ่มาตัวใดกินมีแต่มันสิสุดสิกุ่นลงไป
ละนะ
เราจะชอบให้นะ
มาสอบกับซะ
เขียดไงสิเขียดคือ
ทั้งหักเอา